ที่ศูนย์ฮอนด้านนท์เนี่ยคือบริการไว
ให้บริการดีครับ พอใจครับ เก้าจุดห้า เลยครับ
เต็มสิบค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิชภานะคะ ที่ปรึกษางานบริการซ่อมตัวถังและสี วันนี้จะมาแนะนำงานบริการซ่อมตัวถังและสีจาก ฮอนด้านนทบุรีกรุ๊ปค่ะ เมื่อรถของคุณเกิดอุบัติเหตุ เราพร้อมที่จะดูแลรถของคุณ โดยทีมช่างที่มีทักษะการทำงานมากกว่า สามสิบ ปีค่ะ ทีมช่างซ่อมสีของเราได้รับการฝึกอบรมจากศูนย์ฝึก ฮอนด้า และทีมช่างก็ยังมีประสบการณ์การทำงานยาวนานกว่า สามสิบ ปี ห้องพ่นของเรามีถึง หก ห้องที่ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ด้วยค่ะ เพียงพอต่อการให้บริการลูกค้าแน่นอนค่ะ สีที่เราใช้เป็นสีสูตรน้ำหรือ Water Base นะคะ ซึ่งนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ ทำให้สีมีความสวยงามและคงทน แล้วยังช่วยลดมลภาวะทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ที่ ฮอนด้านนท์ของเราให้ความใส่ใจในเรื่องคุณภาพงานบริการ มีการตรวจสภาพความเรียบร้อยโดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ เพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีบริการซ่อมสีแบบเร่งด่วน ที่คุณลูกค้าสามารถรับรถได้ภายในวันเดียวค่ะ เงื่อนไขมีดังต่อไปนี้นะคะ สภาพบาดแผลเป็นงานซ่อมเบา อย่างเช่น รอยขีดข่วน รอยครูดเล็กน้อย รอยบุบลักยิ้ม หรือเปลี่ยนกันชนหน้าหรือกันชนหลังค่ะ ซึ่งเป็นการซ่อมรายการใดรายการหนึ่ง หรือไม่เกิน สอง ชิ้นงาน คุณลูกค้าจะสามารถรับรถกลับได้ภายในวันเดียว ขอเน้นย้ำนะคะ เข้าเช้ารับเย็น ซ่อมเสร็จภายในหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ อยากทราบกันไหมคะ ว่าลูกค้า ฮอนด้านนท์เข้ามารับบริการแล้ว มีความคิดเห็นกันอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ที่ศูนย์ฮอนด้านนท์เนี่ยคือบริการไวสะดวกค่ะ
มาใช้บริการสองครั้งแล้วครับ ประทับใจครับ เร็วแล้วก็ให้บริการดีครับ
รอคิวก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีพนักงานจะโทรไปให้มารับรถค่ะ
ดีครับ พอใจครับ เก้าจุดห้า เลยครับ
อบอุ่นค่ะไปกันเองดีค่ะเต็มสิบค่ะ
ก็อยากให้ลองเข้ามาใช้ดูนะครับ ที่นี่ให้บริการที่เร็วครับ แล้วก็มีการติดต่อกับลูกค้าอย่างดีเยี่ยม
ขอบคุณศูนย์ฮอนด้ารัตนาธิเบศร์ค่ะ